กลับสู่รายการ The Mask Singer ในรอบ Champ of the Champ นะครับ วันนี้อย่างที่บอกครับ คนดูทั้งประเทศจะเป็นคนตัดสินครับ อยากให้เป็ดน้อยได้แชมป์พิมพ์ A อยากให้พึ่งได้แชมป์พิมพ์ B ครับ แล้วส่ง SMS มาที่ 4838999 นะครับ ว่าที่แชมป์คนแรกร้องเพลงเสร็จแล้ว ตอนนี้ครับว่าที่แชมป์อีกหนึ่งคนครับ แชมป์จากกรุ๊ป 4 หน้ากากพึ่ง
So you wanna party, so you wanna dance. You better know someone that fucks one of my friends. You wanna get higher, shake that ass. Spin it round and round and round and round like that. I put a little twist.
นิวหรือจิ๋ว
พี่นิว
จิ๋ว
พี่นิว
ทำไมอ่ะมันสองคนนี้แตกต่างกันยังไง
ส่วนตัวแล้วนะอ้วนว่าเขามีความแตกต่างกันนิดหน่อย
ตรง
ก็คืออย่างนิวเนี่ยจะสูงกว่าจิ๋วนิดนึง
แต่เนี่ยเขาไม่ได้ยืนมาเทียบกันเนาะเราก็
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะเขามีความแตกต่างกันฮะ
ยังไงฮะ
อย่างนิวเนี่ยฮะเขามีผัวไปแล้วครับผม
อ๋อ
ขอให้ใช้คำว่าสามี
จิ๋ว
ก็มีแล้ว
แต่ยังไม่แต่ง
แต่ยังไม่แต่งงาน
ยังไม่ลง
แฟนมีแฟน
และที่เด็ดของหน้ากากผึ้งในรอบนี้ครับ Champ of the Champ คือเพลง และรักนิรันดร์กาลจากปู่จ๋าลองใหม่ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือเลยครับหน้ากากผึ้ง
แช่มช้อยโสภา โวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิ น ใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามคู่อายแต่กา หักนักหักหลายมันไม้บ่โรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอยโอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาดุจพลอยบ่คือหลุดลอยคือใครเชยชมดอกรักบ่ลอยลมก็สุขสมเลือใด พี่เสือได้ดอมดมก็สุขล้นในหัวใจ ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรัก แต่ใจต้องการนักแค่เพียงได้รักเจ้าเนิ่นนาน เมื่อได้พบผ่านกับแม่นงครานจึงสารรัก กายใจพร้อมพลีพักเพื่อเพียงได้รักเจ้าเนิ่นนานกำหักน้องกูปีจักเอาไว้ในน้ำก็กลัวหนาวจักเอาไว้พื้นอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเมยซ่อนดาวลงมาค่าลุมจักเอาไปใส่ในวังควงกุ้มก็กลัวเจ้าปะใส่แล้วลู่เอาไปก็เลยเอาไว้ในอกในใจตัวใจปีนี้จักคือมันให้อาฮีอาฮียามปีนอนสะดุ้งตื่นเววาถ้าหากว่ารักฉันนี้ดุจดังดอกบัวที่ผลิบานภายในฉันจึงสุขล้นมันจะมาพ้นมันจะนิพพานแม้เธอจะเป็นเจ้าเป็นนายฉันพร้อมพลีกายเป็นบริวารเป็นแสงสว่างทำกลางใจตนแม่ยามมืดมนในอนธการหมู่ยักษ์หมู่มารมีอายุอยู่ให้ลงไหลจะอยู่บำรุงธนูจนชั่วอายุทรงไขถ้าหากประสงค์ใดที่เธอต้องการและเป็นเรื่องดีประสงค์นั้นจะกระทำให้เป็นไปตามกรรมวิธีบนบานวิธีมีเธอเกี่ยวพางดงามคู่กันใดที่พี่ได้ไปได้เที่ยวมามโนภาพให้คุณแคล่งและเมื่อมีแสงกระทบตาจึงเห็นตัวสูเจ้าเป็นเหมือนของเฮานางเกี่ยวมาถ้าหากว่ารักนี้มีค่ากว่าพอกระซ้ำและมันยังหาอยากล้ำเหมือนเอ็ดพอดำสอนในสำดับจึงห่วงแหนและเก็บรักษาซะยิ่งกว่ามาไผ่พ้นจอมทัพจะเก็บไว้อยู่ในใจแม้วันเดือนเคลื่อนไปขนาดนั้น ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรัก แต่ใจต้องการนักแค่เพียงได้รักเจ้าเนิ่นนานเมื่อได้พบผ่านกับแม่นงครานจึงสารรัก กายใจพร้อมพลีพักเพื่อเพียงได้รักเจ้าเนิ่นนาน แช่มชอยโสภา โวหา ได้จะเปลย งดงามเหลือเกินใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ยฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามคู่อายแต่ กา หักนักหักหลายมันไม่บ่โรยราเจ เป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอยโอ้เจ้าฟ้า แก้วตาดุจพลอยบ่ฮือหลุดลอย ใครเชยชม ดอกรักบ่ลอยลมก็สุขสมเหลือใด ที่เสือได้ดอมดมก็สุขล้นในหัวใจ แค่เพียงได้รักเธอนานนาน แค่เพียงได้รักเธอนานนาน
โชว์สวยมากครับ ขอเสียงปรบมือหน้ากากผึ้ง ขอบคุณทุกคนบนเวทีเลยนะครับโหเป็นโชว์ที่สวยจริงๆอ่ะ โอ้รู้สึกเหมือนดูการรำทางภาคเหนือประมาณนี้นะครับเชิญครับหน้ากากผึ้งครับ ค่อยๆครับ เดี๋ยวลื่น ทำไมคุณถึงเลือกเพลงนี้มาโชว์ในรอบ Champ of the Champ ครับ และเห็นโชว์ตัวเองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าขอบคุณ ทุกๆคนที่ช่วยทำเพลงสุดท้าย ของผึ้งเนี่ยให้ ได้เต็มที่มากๆนะคะ ทุกๆเพลงทุกๆรอบที่ผ่านมาด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วย ถือว่าเพลงนี้เป็นเหมือนไพ่ใบสุดท้าย ที่ผึ้งอยากจะทิ้งไพ่ใบนี้ ซึ่งไพ่ใบนี้ก็ไม่เคยทิ้งที่ไหนมาก่อน โค้งสุดท้ายของผึ้งแล้วอะถ้าไม่ทิ้งไพ่ใบนี้ ก็ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนแล้วค่ะ ขอฝากผลงานไว้ที่ซีซั่นนี้นะคะ The Mask Singer ซีซั่น4ค่ะ
นี่คือไพ่ทีเด็ดใบสุดท้าย ที่คิดว่าจะทำให้ได้แชมป์ครับจียอนดูโชว์นี้แล้วเป็นไงบ้าง
ชอบมากเลยค่ะ ชอบแบบฉากทุกอย่าง แล้วก็เป็นเหมือนจะเป็นวัฒนธรรมของทาง
ทางภาคเหนือ
ภาคเหนือโอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ
ครับ
เหมือนแบบเป็นแบบคนต่างชาติมาดูแบบโชว์ของเมืองไทยแบบเป็นวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนดู เออ
แบบสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ เสียงของพี่ผึ้งก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าระวังที่ร้องอะค่ะเจียนก็แอบแบบสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะเหมือนจะแบบ คล้ายๆเสียงพี่จิวด้วย
จิ๋วจิ๋ว
จิ๋ว
เออ
พี่จิ๋ว
ค่ะ
ครับ
แต่ก็
นิว
พี่นิว
หนูมั่นใจว่าเป็นพี่นิวค่ะ
เพราะเนี่ยคณะกรรมการจะสับสนกันว่าบางคนก็คิดว่านิวบางคนก็คิดว่าจิ๋ว
เพราะว่าคล้ายๆกันนะคะเสียง
เขาไปในโทนเดียวกัน
แล้ววันนี้เขาใช้ทั้งสองเสียงเลยอะเนอะเราฟังเอ้ยนี่เสียงนิว
เสียงพูดนะตอนแรป
จิ๋ว
เหมือนมาสองคนอะอยู่ในร่างเดียว
แล้วก็ยัดเข้าไปในชุดเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ขี่คอกันอยู่แล้วครับ
ไอซ์รันยูเป็นคนเดียวที่ไม่เคยเจอสดๆเลยขอความคิดเห็นหน่อยครับและการฟันธงด้วยครับ
จากที่ติดตามในโซเชียลมานะครับก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วพอมานั่งฟังใกล้ๆตรงนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่นิวแน่นอน
แปลว่าตอนนี้เหลืออยู่2คนละที่กรรมการทายใครทายว่าเป็นนิวบ้างยกมือก่อน ฟันธงเลยใช่ไหมพี่บอยจียอนไอซ์รันยู
อาจารย์ด้วย
พี่หนึ่งฟันธงว่าเป็น
นิวครับ
ฟันธงว่าเป็นนิวนะครับ
ตอนนี้ไอซ์กำลังสับสนอยู่
เลือกไม่ถูกจริงๆ
ครับ
ใช่ถ้าเลือกไม่ถูกจริงเลือกพี่ก็ได้
จบ
จบ
โอเคไหมล่ะ
ตัดสินใจง่ายขึ้นเยอะเลย
ฮะ
เพิ่งว่าไงนะคะ
ตัดไปคนแรกเลยค่ะ
ตัดคนแรกเลย
ตัดคนแรกเลย
คนที่ฟันธงว่าเป็นจิ๋วคือครูอ้วนไอพิษแล้วก็พี่หอยนะครับนี่เป็นการฟันธงครั้งสุดท้ายแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้หน้ากากพึ่งครับ
สุดยอด
อยากจะขอคะแนนอะไรกับคนดูไหมครับที่เป็นคนโหวตให้กับคุณเชิญเลยฮะ
จะบอกว่าพึ่งตื่นเต้นมากแล้วก็รวมไปถึงแฟนๆที่เคยติดตามพึ่งในวิกต่างๆนะคะก็คงจะตื่นเต้นพอกันเดี๋ยววันนี้เราลุ้นกันนะคะแล้วก็ต้องขอชื่นชมกับ The Mask ทุกๆท่านที่อยู่ในซีซั่นนี้ด้วยนะคะทุกคนทำได้เต็มที่มากค่ะ
รักพึ่งอย่าลืมกด B นะจ๊ะ
อย่าลืมกด B นะจ๊ะ
พิมพ์ B ครับส่งมาที่ 4838999 นะครับทุกคนฟันธงหมดแล้วอยากให้พึ่งได้แชมป์ครับพิมพ์ B ส่ง SMS มาที่ 4838999 และในช่วงหน้าครับเป็นการถามตอบครั้งสุดท้าย ของว่าที่แชมป์ทั้งสองคนใครจะถูกกระชากหน้ากากรู้กันครับเดี๋ยวกลับมา The Mask Singer ในรอบ Champ of the Champ